ปิ้งไก่ไปจ้ะปิ้งไก่มาแม่นปิ้งไก่เดี๋ยวนี้ปิ้งหมู
แม่ค้าขายปิ้งไก่ก็ไฮโซใช่ปะ
ปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งหมูค่ะปิ้งหมู น้ำใดสิสุกเนี่ยลูกค้าก็บ่ค่อยมีเด้มื้อเนี่ย แล้วเบิ่ง มันทานบ่มีหรือจังได
รอบค่ะบ่ซำนี่ล่ะท่าน
อ๋อมันสิไฟลุกกันบ่
บ่ไทยไฟแห้งก็นี่ไฟลุก
เนี่ยปล่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งหมอนนี่เนี่ยเนี่ย
เบ้
เบิ่งเนี่ย
ยเอา
ภูมิใจเสนอเด้อเนี่ย
ไอ้พวกนั้นไม่อย่าง
กูน่ะอู้ไปกันซะ สุดยอดเบิ่ง ส่งให้ผู้ใดเบิ่งเนี่ยที่ลงที่รักผู้ใดน่ะ
มีเดี๋ยวสิส่งไว้ทีหลังเบิ่งกัน
นี่มาบีเบิ่ง
วันนี้ก็ต้มก๋วยเตี๋ยวใส่ใบกัญชา แตกสวดๆอยู่ อากาศบ่ค่อยดี ต้มก๋วยเตี๋ยวจ้า บ่สุกจักเทียเนาะอันหมูเฮาเนี่ย
มันเป็นจังไดวะมันมันมันสูง
ซ้ำนี่ล่ะ หนูว่าหมายถึงแบบว่า
แลบแลบดิดดิดนะจังไดสิสูงเนี่ย
สุก
มันไฟอันสูงเกินไปบ่จังได
สูเนี่ยเป็นเมียน้อยย่าง สูเป็นเมียน้อยย่างอีกแล้วเมียน้อยนี่
เอาบ่ได้ดอก บ่ได้ค่ะบ่ได้
พลิกไปพลิกมาบ่สุกจักเทีย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เมียหลวงเขาเขา สุกข้างหนึ่งเขาจะค่อยพลิกเมียน้อยเนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวาบ่สุกจักเทีย
เยอะแยะคนคนหนึ่งบอกว่าอันฉันบ่หลายอีกหน่อยสิขอเบิ่นเด้อผู้ลางคนน่ะอีหลี เหยียดแท้ๆถือตีมื้อนี้มากินข้าวปานนาเด้อค่ะเบิ่งย่างอหย่างคุณเนี่ยย่างย่างหมู
นี่ฮอดกล้วย
หรือฮอดกล้วยอยู่เดนมาร์กนะบ่ได้อยู่ไสเด้อนะอยู่บ่ได้อยู่เมืองไทยนะเบิ่ง
ย่าง ย่างกันย่าง
อืมเป็นหมูสุกอยู่
บ่ลมดอกสุก
แตงโมอย่างนี้มันยังสิไง
สุกอยู่บ่ลมดอกสุกอยู่โอเคอยู่
กินได้ทั้งอยู่บ้านเลยทั้ง
แม่น
Skal jeg
เออเอา
เนี่ย